การสอนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะในรูปแบบออนสคูลไลน์ วิชานาฏศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง รำวงมาตรฐาน โดยครูพัฒวรินทร์ พงษ์พัฒนปรีชา ขั้นตอนในการสอนมีดังนี้ค่ะ ดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่ารำช้างประสานงากับจันทร์ทรงกรดแปลง ใช้ท่ารำช้างประสานงากับจันทร์ทรงกรดแปลง ต่อไปเพลง ยอดชายใจหาญ ยอดชายใจหาญ ผู้หญิงจะใช้ท่าชะนีร่ายไม้ ผู้หญิงจะใช้ท่าชะนีร่ายไม้ ดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญพี่ อ่ะลองร้องลูก
ดวงจันทร์ขวัญ
จันขวัญ
ฟ้า
ฟ้า
ชื่ออะไร ชื่นชีวาขวัญพี่
ชื่นชีวาขวัญ
ว่าขวัญ
จันทร์ประจำราตรี
จันทร์ประจำราตรี
จันประจำ
แต่ขวัญพี่ประจำใจ
แต่
แต่วัน
ขวัญ ที่ ประจำใจ
ประจำ
เก่งมาก ที่เธอทูลคือชาติ
ที่เธอทูลคือชา
ที่เทิดทูนคือชาติ
เอกราชอธิปไตย
เอกราชอธิปไตย
กราชอธิปไตย
ถนอมแนบสนิทใน
ถนอมแนบสนิทใน
แต่สนิทใน
คือขวัญใจพี่เอ๋ย
คือขวัญใจ
ขวัญใจ
เอ
พี่เอ๋๋ย
ย
เก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเล่นเกมกันแล้วเราก็จะมาให้คะแนนฟรีๆ เอาไหมคะ
เอาครับ
อ่าโอเค